สวัสดีครับ พบกับคลิปรีวิว Hoka Rocket X สอง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คู่นี้ผมได้ทำคลิป Unbox ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงลิงก์แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครสนใจก็ไปรับชมรับฟังกันได้นะครับ คือคู่นี้ผมซื้อมาพร้อมกับ Mach X นะครับ ซื้อมาพร้อมกันแล้วก็มาในกล่องเดียวกันก็เลยแกะกล่อง Unbox ทีเดียว สอง คู่นะครับ ใครสนใจก็ไปรับชมรับฟังนะครับ ส่วนรายละเอียดสำหรับสเปคของคู่นี้ก็จะไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าในคลิป Unbox ลงไว้เยอะแล้ว แล้วก็แต่ก็จะเล่านะ คู่นี้ว่ามีวัสดุอะไรในแต่ละชิ้นส่วน แล้วก็ผมประทับใจชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะ ก็ผ้า upper เป็นผ้าตาข่ายชั้นเดียวนะ ระบายอากาศดีนะครับ แต่ก็จะยืดตัวได้น้อยนะครับ ในส่วนของลิ้นรองเท้าเชือกแล้วก็รูร้อยเชือกเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีมากนะ คือถ้าสังเกตดูเดี๋ยวให้ดูลิ้นเนี่ยมันจะไม่ขยับเลยนะ มันอยู่กับที่เลยครับ แล้วก็มันมีไอ้ช่องตรงเนี้ยไว้สอดเชือกสองช่องนะ คือลิ้นอยู่กับที่เลย แล้วก็เชือกก็ความหนาโอเคนะ ยืดตัวดี แต่ว่าสั้นไปนิดนึง ลองผูกแบบ runner loop ดูก็สั้นไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าออกแบบมาโอเคอ่ะดีอ่ะ แล้วก็พวกรูร้อยเชือกอะไรเงี้ย มันมันล็อกเชือกดีนะ เชือกแทบจะไม่ค่อยไม่ค่อยขยับเขยื้อนอ่ะดี แล้วก็ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะ ระบายอากาศดี ส่วนตรงลิ้นเนี่ยก็ระบายอากาศดี แล้วก็ไม่มีปัญหาพวกบาดกัดเสียดสีอะไรไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นลิ้นแบบ gusset tongue ก็คือมันคืออะไร gusset tongue gusset tongue ก็คือลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีรอยต่อรอยเชื่อม หรือว่ามันจะเชื่อมลิ้นเข้ากับโครงรองเท้าด้านในทั้งสองข้างนะครับ มันก็จะให้ feel ที่กระชับนะครับ ช่วงกลางเท้าเนี่ยมันจะกระชับมาก ส่วนโครงรองเท้าด้านหลังก็ออกแบบมาได้ดีมากนะ คือมันบางมากเลย แล้วก็เนี่ยมันให้ตัวได้ดีนะ เวลาใส่รองเท้าก็ใส่แบบนี้เลย มันบางนะ แต่ว่ามันมันล็อกข้อเท้าดีอ่ะ มันมันกระชับอ่ะ คือข้อเท้านี่แบบไม่หลุดเลยนะครับ ไม่ส่ายไม่ดิ้นเลย มันมีนวมบุข้อเท้ามาให้สองด้าน ด้านซ้ายนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะ ส่วนตรงกลางด้านหลังไม่มีมาให้ แต่ว่ามันล็อกข้อเท้าดี มันดียังไง คือสังเกตส่วนนี้ไหมครับ ส่วนนี้มันจะมันจะโค้งใช่ไหม แล้วก็มันจะรับกับบริเวณข้อเท้า แล้วก็ส้นเราอ่ะ แล้วก็มันจะล็อกอยู่เลยครับ คือออกแบบมาดีนะ โดยรวมคู่นี้ในส่วนของ upper ด้านบนเนี่ยออกแบบมาดีนะ ผมถือว่า ดีมากเลยครับ ต่อไปโฟม midsole เอาหลักๆเลยนะโฟม midsole มีความ เบา นุ่ม เด้งนะคือ เป็นโฟมที่วิ่งสบายนะครับมีความนุ่มสบายวิ่งสบายนะ แล้วก็ แผ่นคาร์บอนเป็นแผ่นคาร์บอนยาวเต็มผืนก็ มันเป็นแผ่นที่แข็งนะตรงกลางเท้าช่วงนี้แข็ง แต่มันไม่สะท้านเท้าพอทำงานร่วมกับ โฟม midsole มันไม่มีความสะท้านเท้านะมันให้ feel ที่ นุ่มสบายนะครับ ส่วนยางเอาโซก็ มันออกแบบมาดีนะตรงที่ว่ามันมีความเหนียวยึดเกาะดีนะ การวิ่งใน pace เร็วๆหรือไม่เร็วก็ตามเนี่ยยึดเกาะดีนะ ผมถือว่าดี นะครับ แต่เรื่องของความทนทานเนี่ยไม่แน่ใจแต่คิดว่าระดับสามร้อยกิโลน่าจะไปได้อยู่แต่ว่า ให้ถึงห้าร้อยกิโลเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่า มันเป็นรองเท้า racing นะแล้วก็มันทำมาเพื่อ การแข่งขันการใช้ความเร็วนะครับในเรื่องของความทนทานก็ ไม่แน่ใจตรงนี้ว่าห้าร้อยถึงไหมนะแต่ว่าอาจจะลากไปได้แต่ว่าสามร้อยเนี่ยสบายๆนะครับ ต่อไปมิติของรองเท้านะครับ พวกไซส์นะครับการเลือกไซส์ drop high stack ต่างๆนะครับคู่นี้ ไซส์สิบ ยู เอส นะครับยี่สิบแปดเซนติเมตร drop ห้ามิลลิเมตรนะครับหน้าสามสิบเอ็ด ส้นสามสิบหก มีน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเก้ากรัมก็ถือว่า ค่อนข้างเบานะค่อนข้างเบาราคาป้าย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ตีกลมๆว่า เก้าพัน นะครับก็ราคาสูงอยู่นะครับแต่ว่าคู่นี้ผมซื้อมาจากร้าน ยู บี Runner ที่ อุบลนะครับอุบลราชธานีเมื่อ ช่วง เทศกาลปีใหม่นะเขามีส่วนลดอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มาในราคา ประมาณ หกพันสามร้อย บาทนะครับก็ถือว่ายังสูงอยู่แต่ก็ ราคาของโฮก้าก็ ประมาณนี้นะครับคืออยากลองอยากใช้แต่ก็ ผมยังหาโอกาสซื้อไม่ได้ก็มันช่วงปีใหม่พอดีก็เลย กดมาซะเลยนะครับพร้อมกับ Max X นะครับก็คือซื้อมาพร้อมกันสองคู่นะครับก็อีกคู่นึง Max X ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ ก็การเลือกไซส์เนาะต่อไปการเลือกไซส์ก็ รองเท้า มันมีมิติที่ เรียวยาวนะทุกส่วนของรองเท้าเนี่ย รู้สึกว่ามันจะกระชับกับเท้าเรามากนะครับใน เรื่องของความกว้างของหน้าเท้าเนี่ยมันมันกว้างแค่ ประมาณมีเดียมนะครับคือถ้ามีหน้าเท้า เกินมีเดียมมาหน่อยนึงแต่ไม่ถึง สอง อี อ่ะผม คิดว่า ตรงไซส์นะคือ พอจะใส่ได้คือมัน มีความรู้สึกว่ามัน มันเรียวยาวมาตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงตรง ตรงช่วง ball of foot เนี่ยแล้วก็มากลางเท้ามาส้นเนี่ยมันมี ความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่ามันมันเรียวนะมันโอบกระชับนะครับในเรื่องของความสบายผมคิดว่ามัน มันไม่สบายมากนักนะแต่มันก็โอเคแหละมันก็สบายพอสมควรแต่ว่า จุดเด่นคือมันกระชับนะครับมันได้ความกระชับแต่ว่ามันไม่สบายแต่ว่าถ้าเลือกไซส์นะผมคิดว่า ตรงไซส์ได้อยู่ส่วนคนที่มี เท้ากว้างนะระดับ สอง อี ขึ้นไป ส่วนตัวนะผมคิดว่ามันมีสอง choice คือ หนึ่ง เพิ่มไซส์กับ สอง ไปคู่อื่นนะครับ ต่อไปเป็น feel ในการสวมใส่ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่ารองเท้ามันมีมิติมันมีโทษนะครับมันมีมิติที่ค่อนข้างจะเรียวยาวนะครับก็เลย ให้ความรู้สึกกระชับหน้าเท้าไม่ได้กว้างมากนะครับการสวมใส่ก็คู่นี้จริงก็ จะว่าใส่ง่ายก็ไม่ง่ายใส่ยากไม่ยากคือเชือกมันแน่นนะเชือก พอเขาออกแบบตรงนี้มาเนี่ยมันมัน คือลิ้นมัน มันมั่นคงนะมัน ไม่ไปซ้ายไปขวานะมันไม่ มันไม่ย่นนะมันไม่ร่นแล้วก็ เชือกมัน ล็อกตัวดีกับ ไอ้รูร้อยเชือกเนี่ยแล้วก็ บางทีผมก็ขี้เกียจผมก็ขี้เกียจผมก็ขี้เกียจ คลายเชือกนะก็คลายหลวมๆหน่อยนึงก็มันแน่นดีอะครับแล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ยก็เราพับ ส่วนนี้แล้วก็ใส่เท้าเข้าไปนะแล้วก็ ไล่เชือกหน่อยนึงผมก็ไม่ได้รัดตึงมากนะเพราะว่ารองเท้ามันโอบกระชับดีอยู่แล้วนะครับก็ ประมาณนี้นะ feel ในการสวมใส่ก็ ต่อไปเป็น feel ในการวิ่งนะหลักๆของคู่นี้โอเคก็ เอาหลักๆก่อนเลยคือรองเท้ามี feel ที่นุ่มนะนุ่ม เบาดีดเด้งนะให้ แรงดีดเด้งที่สูงนะแต่ก็มันจะมีอยู่ สามหัวข้อหลักๆที่ผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมัน โดดเด่นแล้วก็แตกต่างไปจากรองเท้าคู่รองเท้าคู่อื่นนะครับที่ ที่ผมคิดขึ้นนะว่า มันแตกต่าง ออกไปยังไงนะครับก็คือ หนึ่งเรื่องของ drop นะครับคู่นี้มี drop ห้ามิลลิเมตรนะครับ สองเรื่องของ body posture หรือว่าท่าทางของเราการ ลีนตัวไปด้านหน้าด้านหลังอะไรเงี้ยด้านหน้า ตรงๆเทไปด้านหลังเอ็นไปด้านหลังอะไรเงี้ยครับสองนะครับแล้วก็ สาม จังหวะการลงเท้านะครับคือ สามอย่างเนี่ยมันสัมพันธ์กันแล้วก็ คือไอเดียผมเนี่ยประมาณว่าเราจะวิ่งกับรองเท้าคู่นี้ยังไงให้มัน สนุกที่สุดนะให้มัน save แรงเราเยอะที่สุดให้มันไปได้เร็วที่สุดนะครับก็ โอเคครับ โอเคนะครับ ลองมาฟังดูนะครับ คืออันดับแรกเลยคือ drop drop คู่นี้มันมี ห้ามิลลิเมตรนะครับ พอมันมี drop ห้ามิลเนี่ย มันจะทำให้อย่างผมเนี่ย ผมใส่รองเท้า drop แปดมิลเป็นหลัก พอใส่ drop แปดมิลเนี่ย หน้าเท้ามันก็จะเทมาเยอะกว่า ห้า มิลใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เหมือนท่าทางเราอะลำตัวเราอะ มันจะเอนไปข้างหน้าเองโดยธรรมชาติ สำหรับ drop แปดมิลนะครับ พอเป็น ห้า มิลเนี่ยมันจะ เทมาหลังหน่อยนึง แล้วทีนี้ ผมวิ่งครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกแบบ ไอ้คู่นี้มันก็นุ่มดีนะ แต่ทำไมมันวิ่งไม่สนุกเลยอ่ะ มันรู้สึกมัน แปลกๆ feel มันขัดๆยังไงไม่รู้อะครับ แต่ว่า พอมานึกขึ้นได้ว่ามันมี drop ห้านะ คือก่อนเอาไปวิ่งครั้งแรกก็ อ่านสเปคมาคร่าวๆแล้วนะครับ ก็คือ มันมี drop ห้า แล้วพอวิ่งวิ่งสักพักก็นึกได้ อ๋อ มัน drop ห้า ก็เลย เอนตัวมาด้านหลังนิดนึงก็ไปได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ ก็คือเรื่อง drop แล้วนะครับ แล้วก็ body posture การเอนตัวไปหน้าไปหลัง แล้วก็ ต่อไปเป็นเรื่องของการลงเท้านะครับ ก็คือว่าการ stride เท้าในแบบต่างๆ คือ ผมมีโจทย์ ผมมีการทดลองกับคู่นี้ที่หลากหลายมาก คือหนึ่งแล้วมันมี drop ห้า สอง การเอนตัว เอนยังไง เอนไปหน้ามาก เอนพอสมควร เอนนิดนึง แล้วก็ ตรงๆเลย ลำตัวตรงๆโทษนะครับ ลำตัวตรงๆเลย แล้วก็เอนไปหลังนิดนึงเนี่ย แล้วก็ อีก สมมติฐานหนึ่งก็คือลงเท้ายังไง ลงส้น ลงกลาง ลงด้านหน้านะครับ มีวิ่งช้า วิ่งเร็วปานกลาง วิ่งเร็วนะครับ แล้วก็ จะลงเท้าแบบไหน ก้าวยาว ก้าวสั้นนะครับ ก็ ผมทดลองหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็จนพบว่าการวิ่งแบบไหนที่ว่ามันเหมาะ มันเหมาะกับตัวผมเองนะ ไม่ได้เหมาะกับคนอื่น แต่ว่าเหมาะกับตัวผมเอง แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังก็คือ ถ้าเรา ใส่ไม่ว่าใส่คู่นี้ drop ห้าใช่ไหม แล้วก็ มันไม่ได้เอนมากเหมือน drop แปดนะครับ ส่วนคือรองเท้าวิ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น ก็จะมี drop อยู่ที่แปดมิลลิเมตรใช่ไหมครับ ก็ มันมันก็จะเทไปหน้านิดนึง แล้วก็ ลำตัวเราก็ เทไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เท้าก็เทไปข้างหน้า แล้วทีนี้มันก็จะให้โมเมนตัมที่ว่ารองเท้าพาเราไปข้างหน้า แต่พอมัน drop ห้ามันก็จะเอนมาหลังนิดนึง แล้วทีเนี้ย ถ้าเราถ้าเราเอนไปข้างหน้า โดยที่เท้าเราอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่สมดุลกันนะครับ ก็เลย ปรับท่าวิ่งให้มัน เอนมาหลังนิดนึง แล้วก็มันจะวิ่งได้โอเคขึ้น นะครับ คือ มันสัมพันธ์กันหมดเลย คือมันมันซับซ้อนนะ เหมือนกับว่า เอาเอาเป็นว่าลง ลงหน้าเท้าก่อนละกัน สำหรับคนที่ลงหน้าเท้านะ คือ ไอเดียผมอ่ะมันประมาณว่าคุณต้องเอนไปข้างหน้าเยอะกว่าปกติ ให้รับกับ รองเท้าที่มันมีมี drop น้อยนะครับคือต้อง เอนเยอะกว่าพวกรองเท้า drop แปดมันจะวิ่งได้ดีนะครับส่วน คนที่ลงกลางเท้าก็ เอนข้างหน้านิดนึงหรือหรือไม่เอนก็ได้คือลำตัวค่อนข้างตรงนะมันก็จะ พาเราส่งเราไปได้ดีนะครับแล้วก็ คนที่ลงส้นนะก็คือลำตัวตรงเลยก็ได้คืออาจจะไม่ต้องเอนไปข้างหลังคือลำตัวตรงๆเนี่ยรองเท้ามันพาเราไปได้ดีคือไอเดียผมที่ผมบอกเนี่ยเพราะว่า มันมันมี drop ที่ ห้ามิลลิเมตรอ่ะแล้วแล้วมันจะทำให้อย่างตัวผมนะมันทำให้ท่าวิ่งมันเปลี่ยนนะครับ มัน คือ ผมใช้ท่าวิ่งใน รองเท้าแบบ drop แปดก็ได้แต่ว่ามันรู้สึกมันวิ่งไม่สนุกแต่พอ ปรับ เปลี่ยนนะครับมันก็จะสนุกมากขึ้นเหมือนกับ รองเท้าคู่โทษนะครับอย่างรองเท้าคู่อื่นอ่ะอย่างเช่น พวก Altra อะไรเงี้ยที่ว่าเป็น zero ที่ว่าที่มันเป็น zero drop อ่ะคือ ไอ้พวกนั้นอ่ะผมก็วิ่งนะผมก็ใส่วิ่งแล้วก็ ถ้าเรา โพสลำตัวตรงๆอ่ะมันก็จะไปได้ดีนะมัน ไอ้เรื่องของอะไรนะ biomechanic ร่างกายของคนเราอ่ะมันก็จะเข้ากันนะลำตัว องศาของเท้าอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่ามันน่าจะลักษณะอย่างเงี้ยคือ พอมี drop ห้าแล้วก็ เราจะ body pose แบบไหนแล้วก็เราลงเท้าแบบไหนนะครับให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็ วิ่งแบบไหนมัน มันดีลงส้นลงกลางลงหน้าคือถ้า เรามี body pose ที่ดีนะจะลงแบบไหนมันก็โอเคนะครับรองเท้ามันจะ ส่งไปได้ดี มันมีอยู่ ข้อหนึ่งนะที่ผม พบ กับการวิ่งรองเท้าคู่นี้คือ ส่วนหน้าเท้าอ่ะมันดูอย่างนี้มันเชิดขึ้นใช่ไหมครับ กลางเท้าอ่ะมันเรียบนะแล้วก็หน้าเท้ามันเชิดขึ้นมันเหมือนจะเทไปได้ดีแต่ว่า ผมลองวิ่งแบบวิ่งแบบท่าทางธรรมชาตินะวิ่งแล้วก็ ให้มันเทไปข้างหน้านิดนึงผมรู้สึกว่าพบอะไร ส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยมันรู้สึกมัน มันต้านต้านมันขืนขืนแรงเราคือเราวิ่งไปข้างหน้า แรงมันควรจะไปแบบนี้ใช่ไหมครับไปทิศทางเนี้ยแต่ว่า พอลงปุ๊บลงเท้าปุ๊บมันเหมือนจะไปเงี้ยแล้วมันมีอะไรมาเบรกอยู่นิดนึงอ่ะมัน มันส่งเท้าไปไม่ได้นะครับมันเหมือนกับว่า รองเท้าคู่นี้ทำให้ผมส่งเท้าไปไม่สุดปลายเท้านะ แล้วก็ทำยังไงทีนี้รู้สึกว่าเออมันวิ่งไม่ค่อยสนุกแล้วไหนจะไหนจะท่าวิ่งไหนจะ drop ไหนจะรู้สึก มีอะไรมามาต้านมาขืนมาฝืนเราอีกก็เลย ลองเปลี่ยน รูปแบบการลงเท้าเป็น แตะแล้วก็ยกไปเลย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีนี้มันมันโอเคกว่านะ รู้สึกว่า เรา save พลังงานเราไม่เสียแรงโดยใช่เหตุนะครับ คือ มันก็ไปได้ดีเหมือนกันคือพอแตะใช่ไหมครับ ยก แล้วก็พุ่งไปเนี่ยมันก็จะให้ feel ที่กลิ้งไปข้างหน้านิดนึงเหมือนกัน โดยที่เราไม่ต้องพยายามจะกลิ้งจะส่งเท้าไปนะครับ คือแตะยกไปเลยเนี่ยมันก็จะกลิ้งของมันเองโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงเท้า ด้วยส้นด้วยกลางเท้านะครับ สองอย่างนะลงส้นกับกลางเท้าก็คือลงส้นอย่างนี้ใช่ไหมครับโฟมด้านหลังมันนุ่มพอนุ่มเสร็จมันยุบเสร็จแล้วทีเนี้ยตรงนี้มัน มันแบนราบมัน มันแน่นมันแข็งใช่ไหมครับ พอลงปุ๊บจังหวะแรกลงปุ๊บจังหวะที่สองก็มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้แตะยกไปเลย มันก็จะทำได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะ วิ่งช้าวิ่งเร็วนะ ผมว่าเทคนิคนี้นะครับสำหรับผม ที่อยากจะแชร์เพื่อนๆคือผมคิดว่ามันมันทำได้ดีนะ แล้วก็ผม โดยส่วนตัวนะผมลองมาแล้ว แต่ว่าจริงๆ ผมไม่ได้เป็นคนลงส้นนะ แต่ว่าคิดว่าเออวิธีเนี้ยมัน work นะมัน save แรงแล้วก็ มันไปได้ดีกว่า มันไม่ตะกุกตะกัก มันไม่ชะงักนะครับ ส่วน ถ้าใครลงกลางเท้าก็ แตะยกไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอม้วนเท้ารอกลิ้งเท้าอยู่นะครับ คือ ให้มันแบบ ไม่เจอไอ้ที่แบบ ไอ้ต้านต้านฝืนๆตรงเนี้ยแบบ แตะไปแล้วก็ ส่งไปเลยมันมันดีกว่านะครับ ส่วนคนที่ลงหน้าเท้าเนี่ยมันแตกต่างจากการลงส้นลงกลางนะครับ รองเท้าคู่นี้นะเอาจริงนะที่ผมทดลองนะ ไอ้ด้วยสมมติฐานของผมเนี่ย คือถ้าลงหน้าเท้าไม่ว่าจะวิ่งช้าวิ่งเร็วนะแล้วก็ถ้าวิ่งเราได้นะ body posture อะไรได้นะ แต่ว่า มีลักษณะแตะยกเหมือนกันนะผมว่า รองเท้าคู่นี้เนี่ยดีดเด้งแรงนะดีดเด้งแรงมากๆเลยคือ ลองวิ่งผมลองวิ่งลงหน้าเท้าแบบเพียวๆเลยนะแตะ แตะยกแตะยกแตะยกแบบเฮ้ยไปดีมากแล้วแบบมันมัน รองเท้ามันดีดส่งนะมันดีดเด้งส่งดีมากนะครับแล้วก็ยิ่งวิ่งเร็วเรื่อยๆนะโอ้โหแบบ ไปดีอ่ะไปแบบ <laughs> ผมเหลือเชื่อเลยแบบรองเท้าส่งดีนะครับก็ เนี่ยทั้งหมดที่เล่ามานะครับก็คือเป็น เป็นสมมติฐานเป็นข้อทดลองนะครับที่ผม ทดลองมาก็คือ นะครับก็สรุปอีกนิดก็คือ อ่ะสรุปให้ฟังอีกทีก็คือ มันมี drop ห้าใช่ไหมแล้วทีนี้เราหาท่าทางการวิ่ง ว่าเรา วิ่งแบบไหนรู้สึกมันเข้ากับรองเท้านะครับ คือกลไกแล้วก็ร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าปรับหน่อยให้มันเข้ากับ รองเท้า คือไม่ใช่รองเท้าปรับเข้าหาเรานะผมมองว่า มันมี drop แบบเนี้ย drop ที่แบบมันไม่ใช่แบบ สากลทั่วไปคือมี drop ห้าเพราะว่ารองเท้าวิ่งส่วนใหญ่ มัน drop แปดใช่ไหมครับแต่จริงๆอะรองเท้ามันมีตั้งแต่ drop ศูนย์อะไปจนถึง drop แปด drop เก้า drop สิบกว่าก็ยังเห็นมาเลยนะครับแต่ว่าด้วยความเป็น drop ห้าเนี่ยแล้วก็โดยส่วนตัวผมไม่คุ้นกับ drop ห้ามากนักก็วิ่งบ้างนะ drop สี่ drop ห้าเนี่ยวิ่งบ้างแต่ว่าไม่บ่อยส่วนใหญ่ผมผมจะเลี่ยงผมจะข้ามไปแต่ถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้ครับแต่ถ้าถามว่าชอบไหมโดยส่วนตัวผมผมไม่ชอบนะถ้าเลือกได้ก็ ผมจะวิ่งที่ drop เจ็ด drop แปดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือซื้อมารีวิวนะรองเท้ามันเป็น super shoe แต่ว่า มันทำออกมา drop ห้าเนี่ยแล้วเราจะเอายังไงกับมันดีก็เลยซื้อมาแล้วก็ลอง ทดลองวิ่งในรูปแบบต่างๆก็ เราวิ่งตามมันนะแล้วก็ ปรับ ท่าทาง ร่างกายให้มันโอเคนะให้มันรู้สึกว่ามัน save พลังงานแล้วก็ ไปได้ไวให้มันอยู่ในจุดที่มันพอดีนะครับแล้วก็ มันก็จะวิ่งได้ดีแล้วก็ วิ่งในลักษณะ ที่ผมบอกว่า แตะแล้วก็ยกไปเลยไม่ต้องรอให้มัน ผ่านตรง taper ด้านหน้าที่ผมรู้สึกว่ามัน มันฝืนฝืนมันขืนแรงเราไว้อะครับไม่ให้ส่งไปข้างหน้าผมว่า ไปได้ดีกว่าแล้วมันก็ไปได้เร็วนะครับแล้วก็ อะไรอะ <laughs> ลืมเลย โอเคก็คงประมาณนี้นะครับก็คงเป็นเรื่องของการหา body posture ที่ว่า โอเคกับการวิ่งแล้วก็แนะนำในการวิ่งแบบ แตะยกแตะยกแตะยกนะครับแล้วก็ ส่วนใครจะลงส้นลงกลางลงหน้าก็นั่นแหละครับแตะยกแตะยกแตะยกแล้วก็ คนที่ได้ประโยชน์จาก แรงรองเท้าความดีดเด้งของคู่นี้นะโดยส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นคนที่ลง หน้าเท้านะรองเท้าส่งได้ดีผลักได้ดีดีดเด้งได้ดีนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ feel ในการวิ่งนะครับก็ค่อนข้างยาวนะแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าพูดแบบ วกไปวนมานะครับมัน <laughs> รายละเอียดมันเยอะมากนะครับก็พยายามจะ อ่านสคริปต์หลายๆรอบแล้วก็ สรุปกันให้ฟังนะครับสั้นๆแต่ว่า มันพูดเยินเยอะไปมานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ารู้สึก ผมพูดแล้ววกไปวนมานะครับแล้วก็อ่ะ จะสรุปข้อดีข้อด้อยให้ฟังนะครับผม เวลารีวิวอะผมจะเลี่ยงคำว่า ข้อเสียนะครับหรือ ประมาณว่ารองเท้าคู่นี้ไม่ดีอะไรเงี้ยคือมันเป็น ประมาณว่า เราไม่ชอบมากกว่านะไม่ใช่ว่ารองเท้าไม่ดีแต่ว่า เราไม่ชอบมันเป็นข้อด้อยมากกว่าไม่ใช่ ข้อเสียแต่จริงๆข้อเสีย บางคู่บางรุ่นมันก็มีแหละแต่ว่าเอาเป็นว่าผมขอเรียก โดยส่วนตัวนะขอเรียกว่าข้อดีข้อด้อยดีกว่านะครับ ข้อดีของคู่นี้คือเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเบานะน้ำหนักค่อนข้างเบา มีโฟมที่ นุ่มดีดเด้งนะครับวิ่งสบายมีแผ่นคาร์บอนที่ ไม่สะท้านเท้านะครับ รองเท้าออกแบบในหลายๆชิ้นส่วนนะโอบกระชับเท้าได้ดีนะ แล้วก็ ระบายอากาศได้ดีอ่ มีพื้นที่ยึดเกาะดีนะครับ ยึดเกาะดีแล้วก็ ความทนทานเนี่ยคิดว่าโอเคอยู่คือมันระดับ สามร้อยถึงห้าร้อย เนี่ยน่าจะได้ สามร้อย เนี่ยได้นะครับแต่ว่า ห้าร้อย ไม่ขอฟันธงแต่ถือว่าระดับระดับเนี้ยถือว่า ได้อยู่นะครับส่วน ข้อด้อยนะข้อด้อยคงเป็นเรื่องของราคานะครับราคามัน สูงนะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคาป้ายอ่ะแล้วก็ผมซื้อมาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยัง หกพันสามร้อย ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะครับ ก็ต่อไปข้อด้อยก็คือเรื่องของ fitting คือหน้าเท้ามัน medium แล้วก็รูปทรงของรองเท้ามัน เรียวนะครับก็ ใครที่หน้าเท้ากว้างอ่ะอย่างที่ผมบอกว่า ต้องเพิ่มครึ่งไซส์แล้วก็ อาจจะต้องเลี่ยงไปนะครับอ้อผมลืมบอกไปว่า สำหรับบางคนที่ที่มีภาวะเท้าล้มนะ คิดว่าถ้าล้มไม่มากก็พอใส่ได้นะครับแต่ว่าถ้า ล้มแบบ severe pronation เนี่ยล้มแบบซีเรียสเลยเนี่ยผมว่าไม่ควรนะควรข้ามไปดีกว่านะครับแล้วก็ ข้อด้อยอีกสองข้อก็เป็นเรื่องของ องศาตรง taper ตรงนี้ครับที่ผมรู้สึกว่ามันสะดุดมัน ตะกุกตะกักมันติดขัดนะครับคือถ้าเขาเหลา องศาให้มัน smooth กว่านี้ก็น่าจะส่งแรงได้ดีกว่านี้นะครับเราก็ หรือผมเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ส่งเท้าให้มัน smooth ได้มากกว่านี้ หรือ ข้อด้อยอีกข้อข้อด้อยอีกข้อหนึ่งก็คือ เรื่องของ drop ถ้าเขา ปรับ drop ให้มันเยอะขึ้นนะเช่น drop หก เจ็ด แปดอะไรเงี้ย drop หกผมก็ ถ้าเปลี่ยนแล้วนะอันนี้ drop ห้าแล้วก็ อีกคู่หนึ่ง Flame สามอ่ะของสามหกหนึ่งดีกรีอ่ะอันนั้น drop หกก็ผมวิ่งก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติของผมนะ คืออันนี้อาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวนะแต่คือ drop ประมาณเอาเป็นว่า drop แปดนะ drop ที่เป็นสากลที่รองเท้าส่วนใหญ่เขานิยมใช้นิยมผลิตกันก็ ผมก็จะผมก็จะรู้สึกว่าวิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้า เปลี่ยนจาก drop ห้าเป็น drop แปดนะก็คิดว่าน่าจะได้ feel ที่มันไหลลื่นมากขึ้นแล้วก็ รวมกับ รวมกับ taper ด้านหน้านะครับถ้าเหลาให้มัน smooth ขึ้นมันก็จะส่งตัวส่ง มันก็จะส่งตัวนั่นแหละครับคือส่งตัวเราไปได้ดีขึ้นไปข้างหน้าได้ดีขึ้นนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวรองเท้าคู่นี้ Hoka Rocket X สอง นะครับก็ ตอนนี้อากาศเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเพื่อนๆใน ประเทศไทยวันนี้ที่อัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ เจ็ดกุมภาก็ นี่ผมอยู่ที่สงขลาตอนนี้ก็ ประมาณ ห้าโมงเย็นก็ เริ่มร้อนแล้วนะครับคืออากาศก็เหมือนกับว่าจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับก็ นี่อัดคลิปมาก็ <laughs> เหงื่อพอสมควรเลย แล้วก็เดี๋ยวจะ ยังไงอ่ะเดี๋ยวต้องพาลูกสาวไปปั่นจักรยานเล่นนะครับ ก็เลย ปกติจะอัดคลิป ประมาณหกโมงเย็นแต่ว่าเดี๋ยวแสงมันจะหมดอะไรเงี้ยก็รีบอัดแล้วก็เดี๋ยวพาลูกสาวไปปั่นจักรยานเล่นนะครับ ก็ นะครับ ก็อากาศก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงเข้าสู่หน้าร้อนอีกก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม มันมีภาวะ climate change หรือสภาวะ โลกร้อนอะไรเงี้ยอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมก็ ขออภัยนะครับเนี่ยครับมี ก็ไม่สบายนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็โอเคครับพยายามดูแลร่างกายให้มันฟิตเข้าไว้นะครับ ก็ ไว้พบกันใหม่กับคลิปรีวิวต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ ขอเพื่อนๆช่วยกด ไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับเพจหมายิกแลนเอ้ยไม่ใช่เพจดิช่องหมายิกแลนด้วยนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ